ป้าน่ะมื้อแลงว่าสิพากันลงไปเชียร์มันเอาหมอลำพี่น้อง ฝนตกแฮงอะเลียรอพุ่นน่ะป้า ฝนแฮงอะลีผู้น้ำพี่น้องเอ้ยผู้หมอลำเรื่องว่าเสียนั่นก็เจ้ากำลังอัน นั้นเฮ็ดฮ้าน กำลังตั้งฮ้านพี่น้องเอ้ย ฝนพัดมามันกว่ามาแฮงอะลีได้นี่นะ ตกทั่วเบิดเลย สาวจิ๋วก็นอนบ้านว่าสิลงไปเชียร์หมอลำ พี่น้องเอ้ย ฝนมาบาดนี้ ว้า แฮงอะลีอะลอ แม่ค้าก็กำลังตั้งฮ้านเต็มอยู่พี่น้อง สาวจิ๋วลงไปบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งซ้ำ คนขายหลายหลาย คนขายเครื่องซะมาหลายแท้พี่น้อง ผัดฝนมาห้ำกะเจ้าตะกะบาบบัดนี้ ผู้ ฝนมาห้ำบัดนี้นะ ตะกะบาบคน มันสาด กราบสบายดีนะคะพี่น้อง มาพบพ้อกันแล้วกับช่องสาวจิ๋วบ้านนา เอ้ย เข้ามาในบ้านว่าทางนี้ เข้ามานอนบ้านว่าสิลงเชียร์หมอลำ นอนใหม่ก็ได้ผู้ สบายดีปะลุงแหน่ไว้
สบายดีป่าลุง
คือดำแท้ กำลังขึ้นแล้ว น้ำมาแล้ว น้ำมาแล้ว น้ำไม่ใส่ อ้าว สบีสาน้ำเฮือนครัว พี่น้อง ฝนตกแล้วสาน้ำโลด ทุยาก่อนนะเบียร์ ทุยา ทุยาไปลุงเร็วๆ ฝนตกหำ พระเจ้ากำลังอันเวที กำลังก่อเวที กำลังเฮ็ดเวที พี่น้อง ฝนผัดมาตก คนก็ขายเครื่องหลายหลาย พี่น้องเอ้ย งานเผาศพหลวงพ่อนะคะ แต่ว่าฝนผัดมาตกหำ พี่น้องเอ้ย ตะกะบาบก็เจ้าฝนหำ สาวจิ๋วก็ว่าเตรียมตัวสิลงฟังหมอลำเชียร์หน้าฮ้านมื้อแลงพี่น้อง ทุยาดูฮะ ทุยาก็ลุกเร็ว ทุยา ไว้ ทุยาในใด ทุยา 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 อ๋อ ฝนแฮงเลย ตอนนี้สบีกำลังสาน้ำที่เฮือนครัว เพราะว่าเฮือนครัวมันรั่ว เฮือนรั่วพี่น้องเอ้ย ฝนตกมันได้สาน้ำ มันไหลเข้ามาอยู่ไสก็ไหลเข้ามาอยู่นี่นะ โอ้ย ตกแฮงอะเลียหรอ โหด อ้าว ถึงยังอะนะ
แม่ให้ป้าลงมาเบิ่ง
อันนี้แม่เบิ่ง เอา เอา โอ้โห โอ้ บ่ บ่ แพงมา แพงมา แพง แพง มันหัวหรือมันไห้วะ อยากไห้บ่ลูก โอ้ แพง มาอยู่ในป่ามา น้องนาเบียย่านฟ้าฮ้อง เออ อะไรให้น้องเบิ่งแน่มาหน่อย สจิวว่าบ่ได้ลงพี่น้องเอ้ยบ่ได้ลงวัดเอาดูเอาเด็กๆเอาน้องไทก้าน้องนาเบียแม่ก็พอเพิ่นลงไปซอยงานอยู่ที่วัดสจิวเอาเด็กน้อยพี่น้องมื้อนี้นะ ก็เลยไปลงไปซอยเวียก เอาเด็กอยู่เฮือนนะคะพี่น้องว่าสิได้นอนบ้านมื้อนี้นะ โอ้นอนใหม่เล่นหมักบาน อันนี้เจ้าว่าอยากนอนบ่จักนี่สีหูสีตาอะไรพี่น้องเอ้ย เคยนอนไวเด้ นี่มืดตื้อๆบ่เห็นหยังเลย เวทียังบ่มีไฟตอนนี้สร้างไฟกำลังมาพี่น้องเอ้ยนี่เวทีหมอลำบ้านเฮา คนก็กำลังมานั่งขานี่ ยังมีน้องน้องน้องน้ำนี่พี่น้อง ฝนตกแห้งอะไรเนาะ ฮักกระตกครั้งแรกแล้วนี่ปีนี่นะ นี่แม่ค้าของเฮาเซาขายแม่ค้าเซาขายกันพี่น้องแต่ว่าหมอนเพิ่นขายของเราเขาเล่นเพิ่นเก็บบ่แล้วเพราะว่าฝนแห้งอะไรพี่น้องเอ้ยหลังฝนเซานี่สจิวก็มาอัปเดตให้เบิ่งนะคะพี่น้องค่ะ
แม่มื้ออื่น
สไลเดอร์ก็เก็บนอนไม่บ่ได้เล่นสไลเดอร์ซ้ำเนาะ
แม่มื้ออื่นปิดบ่
เออฮันเด ไปหาเบิ่งหมากใหม่ปะกินบ่นาง
กินถ้าอยากกิน
กินยัง
หมากลำไย
หมากใหม่ก็หลายๆ
ว่ามันบ่มี
หมากยังสานะ น้องไทก้ารับแล้ว มังคุดมันก็แพงจากลูกผู้หมากใหม่ทั้งผู้หลายๆ นี่เวทีเดี๋ยวบัดเพิ่นต่อไฟแล้วสจิวสีมาถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ยังบ่ทันต่อไฟเพราะว่าไฟแตกพี่น้องไฟสอดเพราะว่านา ฝนตกแห้งนะไฟสอดอยู่หลักเสาตัวนี้นะ ไฟสอดนะคะก็เลยสร้างไฟกำลังมาหอดตอนนี้สร้างไฟกำลังเบิ่งเนาะ ป้าตอนนี้น้องนาเบียกับมาน้ำเซาจิวกำลังอุ้มน้องนาเบียอยู่ ป้าป้าโอ้ยผ้าเอ้ยวาดขายอะไร นี่นะของขายกระไรไปทางนั้นเดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้นะ น้องไทยการรับเรียบร้อย ป้า ป้า อุ้มน้องนาเบียลงมานำ ป้าเอ้ยทางนี้ของกินกระไรอยู่ได้นี่ ลูกสองลูกซีนไข่ลูกไข่ปรุงมีเวิร์ดพี่น้อง ทางนั้นก็มีมะกุ้งเกาะกุ้งไก่ กองพรก็ยังไฟลุกอยู่เนาะ นี่พี่น้อง มะกุ้งไก่ทางนี้โอ้ลายวง มาได้ใส่ มะกุ้งไก่กับลายวงเลยพี่น้องใครอยากเล่นมาเล่นเด้อพี่น้องใครมาก
ไม่เอา
มะกุ้งไก่กุ้งเกิลแล้วแต่ผู้ชอบ หลังฝนตกพี่น้องก็สิเป็นประมาณนี้ขายของขายเครื่อง สาวจิ๋วสิมาตำมะฮุ่งพี่น้องเอ้ย หนึ่งซาลาเปาก็มี ลูกชิ้นฮอทดอก นี่พวกคนนอนอยู่ในวัดนี่พี่น้องในหอแจกคนเต็มอยู่พี่น้อง นอนท่าเบิ่งหมอลำ อันใหม่สิกินหยังลูก
หมอนมังคุด
มังคุดโลเท่าไรไปถามมึงดู
กันกับซาลาเปา
เด็กอีกินบ่ซาลาเปา สิกินซะบ่ซาลาเปา ไปถามมึงดู
มังคุดก็ได้
ฮะ
เอาหมากมังคุด
อ้าวว่าอยากกินซาลาเปา
ก็ได้อยากเอาหมาก
ไปถามมึงดูโลเท่าใด ถามมึงเพิ่นดูลูกหมักมังคุดน่ะโลเท่าใดพ่อค้า 50,000เอาบ่ใหม่ เอาโลหนึ่ง เอาหมากสวยๆให้ในเด้อพ่อค้า โอ้บรรยากาศสุ่มเย็นนะลิพี่น้องเอ้ยหลังฝนเซา <laughs> แห้งอลิล้อนี่ฝนก็ได้คุณอาก็เจ้าห้ามเต้นไหมเลย ห้ามไปใช้มาที่นี่ ป้าที่เดียวคุณอะ เต้นเคลื่อนที่พี่น้องเต้นเคลื่อนที่คุณอะ
เย็น
ฮะ ห้ามเต้นไปหน้าเวทีหรือว่าจังไดนี่นะ <laughs> ห้ามไปใช้เต้นนั่น <laughs> ห้ามไปล้างเวทีบ่ ห้ามเต้นไปมองอะนะมองล้างเวทีมองก็เจ้าแต่งหนาได้เนาะ ไฟนะพี่น้องลักไฟตัวนี้ตัวมันสดนะฮะ ไม่ถือให้ ลักไฟตัวนี้แหละตัวสดนะพี่น้องตอนนี้สร้างไฟกำลังต่อไฟเพิ่นดิบปิดไฟเบิด หลังจากต่อไฟแล้วแล้วก็หมอลำก็จะได้ขึ้นเวทีนี่พี่น้อง เอายัง แม่ถือให้มันนะ